วันนี้มียำหอยแครงนะคะ เริ่มแรกก็มีหอยแครงก่อนเลย เอาไปต้มในน้ำเดือดประมาณสัก 5 นาทีถึง 4 นาทีก็โอเคแล้ว แต่สำหรับใครที่ชอบไม่สุกก็ประมาณสัก 1 นาทีก็โอเคแล้วค่ะ หลังจากต้มจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาปอกหอยแครงกันค่ะ นี่ค่ะ จะประมาณนี้ ปอกหอยแครงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ หั่นแครอทนะคะ ให้เป็นฝอย มีผักแครอทด้วย เพิ่มเมนูอาหารให้มีผักนะคะ จะได้ดูน่ารับประทาน ใส่ตะไคร้หั่นนะคะ ตามชอบได้เลยนะคะ ประมาณ2ต้น เราใช้ตะไคร้หั่น2ต้น ใส่กะหล่ำปีด้วยนะคะ ใส่กะหล่ำปีหั่นฝอย ใส่หอมแดงด้วยนะคะ ใส่กระเทียมสับละเอียดเลย ใส่พริกชี้ฟ้าแดง ขาดไม่ได้เลยคือผักชีต้นหอมนะคะ ผักนี้เราต้องลวกนะคะ กะหล่ำปีแล้วก็แครอท ลวกเสร็จแล้วก็วางไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็ใส่นี่เลยค่ะ ตะไคร้นะคะ ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่หอยลงไปนะคะ ต้องล้างให้เรียบร้อย ใส่หอมแดง ใส่พริกชี้ฟ้า คนค่ะ ใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำมะนาวประมาณ2ช้อนโต๊ะ ตามความชอบเลยนะคะ เปรี้ยว ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลปรี๊บ ใส่น้ำปลา2ช้อน ตัดหวานใส่น้ำตาลขาวด้วยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ซอสมะเขือเทศค่ะ คนนะคะ ใส่ผักชีต้นหอมได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยำที่น่ากินมากและก็อร่อยด้วยค่ะ เป็นยำที่อร่อยมาก เดี๋ยวนะลูก แป๊บเดียวนะ เสร็จแล้วค่ะ โรยต้นหอมผักชีนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ